อาณาจักรแมวของป้าพัชรดา ณ เมืองโคราชที่แสนอบอุ่น
นาฬิกาปลุก
คุณป้าพัทรดาใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุขกับสามี
นั่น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  ใครใครใคร
และเพื่อนขนปุยตัวน้อยๆทั้ง10ตัวของเธอทุก
ใคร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 
7 เรื่องจริงของแมวที่คุณอาจไม่เคยรู้ 1. แมวจำชื่อเจ้าของได้ หลายคนคิดว่าแมวไม่สนใจไม่รู้ด้วยซ้ำว่า เราเรียกชื่อมันจริงหรือเปล่าแต่ความจริงแล้ว แมวจดจำชื่อเจ้าของได้รวมถึงชื่อแมวตัวอื่นในบ้านด้วยนะ มันแค่เลือกที่จะไม่ตอบ หรือทำเป็นไม่สนใจเท่านั้นเอง 2. แมวไม่มีต่อมรับรสหวาน รู้หรือไม่แมวเป็นสัตว์ที่ไม่มีต่อมรับรสหวานในลิ้นเลยทำให้แมวไม่รู้สึกสนใจไอศกรีมหรือของหวานแบบที่เราชอบแถมถ้าให้กินก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันอร่อยด้วย 3. การโก่งหลังคือการป้องกันตัว เวลาแมวโก่งหลังพองขนหลายคนอาจคิดว่ามันกำลังเล่นหรือแค่ตกใจ แต่จริงๆแล้วนั่นคือท่าป้องกัน
ใครสวย โคล่าค่ะ ใครขี้เหร่โคล่าค่ะ ใครสลวด โคล่าค่ะ ใครเก่ง โคล่าค่ะ ใครรักแม่ โคล่าค่ะ โคล่าเป็นคนสวย เป็นคนสุดลวด เป็นคนกินเก่ง เป็นทุกอย่างเลย เป็นทุกอย่างที่โลกนี้มี สวยและรวยมากไหม ไม่รวยค่ะ ไม่รวย ไม่มีเงิน แมวไม่พกเงินค่ะ น้ำอ่ะ มา อ๋อไม่กิน อ๋อลงมาได้ไหมลงมาได้ไหมเอาลงมาลงมาลงมา โคล่าเอ้ย มาลงมาลงมา เด็กหญิงโคล่าขี้ดื้อ เอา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  เอาเก่ง